ำอะไรกันลูก คะ มาทำอะไรกัน หึ ปกติไม่เคยเห็นมาอยู่ตรงนี้เลย ฮะเจ้าถุงเงิน เจ้าถุงเงิน เจ้าเป๋าตุง มีใครอีกเสือน้อย เป๊ปซี่ น้ำแข็ง ใครอีกเนี่ย ชื่ออะไรกันบ้าง หืม นี่เจ้าเสือน้อย เจ้าเสือน้อยเนี่ย ลายเหมือนเสือ โคล่า เจ้าโคล่าหรือเปล่าน่ะ นี่พระเอกของเรา เจ้าถุงเงิน ถุงเงินครับ เงินครับผม หนูมาออกันอะไรตรงนี้ลูก หนูออกันอะไรตรงนี้ อันนั้นน่ะ โอ้โห เออ อืม มาออกันทำไมเนี่ย ปกติไม่เคยเห็นมาเลยคะ ไม่เคยเห็นมาเลยนะคะ เอ๊ะ <laughs> มา